ติด ติด นี่ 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 นู่น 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 ตรงนู้นมีอีก โอ้ย นี่ เนี่ย โอ้โห
กัด
อุ้ย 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 <laughs> ฮะ กัดให้แตก หนีบนิ้วเปล่า
หนีบดิ
ไหนอะ โดนครับ โดนไปดอกหนึ่งนี่ กินสดเลยนี่ <laughs> มาดูนะครับ กู้รอบแรกเป็นยังไง ขึ้นฝั่งมาแล้ว เดี๋ยวเทใส่กะละมังให้ดู นี่ ปลาบ่อมันก็จะชุมๆ อย่างเงี้ยครับ มันเป็นเชื้อเข้าเองตามธรรมชาตินะทุกคน
ปลาตกไม่กินแล้วก็ต้องดักอวนกันแล้วเนาะ
<laughs> ตกไม่กินก็ต้องอวนเนาะ ดู โอ้โห เนี่ย สารพัดปลาครับ แม่ ดูบอกก็ <laughs> บอกตัวเท่าแขนน่ะ โอ้โห อุ้ย แล้วก็ชอบอะไรเนี่ย ของดีๆ ทั้งนั้น ไอ้ตัวนี้ อุ้ย ไอ้ตัวนี้อันตรายครับ มันไม่ค่อยนิ่ง มันนี่โก้ ใบหนุน โอ้โห ตัวฝ่ามือครับ แล้วก็หมอเทศนี่ ไอ้ตือ แล้วก็ตัวนี้เป็นโก้ครับ โก้หรือขี้ตัง โอ้โห เด็ดเหลือเกิน กระบอกใหญ่ๆ ดีครับนี่ ไม่ได้ซื้อลูกพันธุ์มาปล่อยนะ เชื้อมันเข้าตามธรรมชาติ อ่ะ แข็งแข็งไว้ก่อน สดๆ จากบ่อครับ บอกตัวเท่าแขนน่ะ โอ้ย ดู ไอ้แป้นก็มี เอาเนี่ย รอบแรกครับ ได้ขนาดนี้ ดูทุกคน สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาลงบ่อช่างแอว ช่างแอวเช่าบ่อกุ้งเก่าครับ เขาไม่ได้เลี้ยงกุ้งแล้ว เขาก็เช่าไว้เลี้ยงปู มันเป็นบ่อกุ้ง เช่าไว้เลี้ยงปู ปูติดแล้วนะ ก็อวน 7 เซนมาวางครับ อยากจะเช็คไซส์ปลาว่า หลังจากที่ช่างแอวเช่าบ่อไปแล้วสักประมาณ 3 เดือนได้แล้วมั้งเนาะ
ครับ
นี่ หมอเทศครับ โอ้โห ตัวฝ่ามือเลย ก็ปูเนี่ย คือเราหาลูกพันธุ์มาปล่อยใช่ไหม แล้วก็พวกเชื้อปลาเนี่ย เชื้อกุ้งเชื้อปลาเนี่ย มันเข้ามาเองเนาะ นี่ ดูครับ บ่อมันจะเป็นอวนสวนอย่างนั้นน่ะ ข้างปากบ่อมันเป็นคลองธรรมชาติครับ เราทำอวนสวนเข้ามา เชื้อปลาจากคลองมันเข้ามา แล้วมันก็ออกไม่ได้นี่ ก็วิธีการทำบ่อเลี้ยงปูของทางบ้านช่างนี่ก็จะประมาณนี้ครับ วางอวนสวนไว้แล้วน้ำเนี่ย น้ำในบ่อมันก็จะขึ้นลงตามน้ำทะเลปกติเลย ช่วงน้ำขึ้น น้ำก็เข้ามาในบ่อเต็ม ช่วงน้ำลง น้ำก็แห้งลงไป แต่ว่ามันไม่แห้งถึงขนาดหมดน้ำเลยครับ ก็จะเหลือสักประมาณเท่าขาอ่อนน่ะเนี่ย ตอนเนี้ยน้ำโตเนี่ย เท่าอกเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มา ก็วิถีคนเลี้ยงปูครับ ได้ทั้งปูได้ทั้งปลา ลูกปูก็ลงทุนหน่อย หาลูกพันธุ์นะเนี่ย
อย่างเงี้ยเกิดเอง
ตัวเล็กบางทีมันก็เกิดเองนะ ช่วงฤดูของมันก็จะมีลูกปูเกิดเองด้วย แล้วก็ปลาก็คือ ฮะ ไล่ปลาติดอวนไหม เนี่ยวิธีการวางคือวางอวน 7 เซนแล้วก็ผาดยาวไปตรงกลางบ่อ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไล่ปลาตามขอบๆ ครับ เจอปูต้องปลด ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดตาย นี่ ชอบตรงเชื่อปลามันเข้าดีเกิน สารพัดจะปลาเลยทุกคน ไปแล้วน่ะ ไล่ปลาครับ ปลาหมอเทศเนี่ยมันต้องไล่ โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ดีเกิน ปลาหมอเทศ แหม อย่างนี้เขาเรียกติดซังครับ
ซัง
ติดซัง นี่ปลาแป้นเนาะ ไหนดูปลาหมอเทศลงมาวางในมือหน่อยเนี่ย ดูแต่ละตัว ปลาหมอเทศนี่เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะ เป็นตระกูลปลาหมอสีครับ พวกปลานิล ปลาหมอเทศ ปลาหมอคางดำอ่ะ เป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เหมือนกัน แต่ว่ามาอยู่บ้านเราจนจะเป็นปลาบ้านเรานะ อย่างนั้นนะ
หายากแล้ว
แล้วก็ในคลองหาอย่างนี้ไม่ได้ไง ไม่มีแล้ว นี่ มาอยู่ตราดแทบจะสูญพันธุ์ครับปลาหมอเทศ ในคลองมีกับตัวไม่โต ส่วนใหญ่จะโตๆ ก็อยู่ในบ่อเนี่ยครับ เนี่ยดูปลาแป้น ปลาแป้นก็มา ปกติมันอยู่เลนะปลาแป้นเนี่ยเนาะ มาถึงคลองถึงจะถึงน้ำจืดแล้วนี่
มือแตกไป
ไหนเรียกชิมน้ำ จืดหรือกร่อยหรือเค็ม
จืดครับ
จืดเลยเนาะ ก็ช่วงหน้าฝนครับ ส่วนใหญ่หัวคลองข้างบนน้ำมันจะออกจืดแล้ว ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำทะเลดันสูงอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงน้ำเค็มครับ ปลาวัวก็ยังมา <laughs> ปลาวัวครับอันนี้ แล้วก็ปลาหมอเทศ ติด ติด นี่ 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 ตรงนี้ก็ปลาหมอเทศครับ ไม่ ใหญ่ๆ ดีเกิน นี่ ปลาวัว โอ้ย นี่ปลาหมอเทศคู่เลย แหม นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นมีอีก อื้อหือ เยอะครับ โอ้ย นี่ นี่ ตรงนี้จะแยกได้ชัดเจนเลย นี่ ตัวผู้ตวงครับ แล้วก็ตัวเมียตวงติดคู่กันเลยนี่ เนี่ยเห็นนะทุกคน ปลาหมอเทศ ตัวผู้มันจะออกสีนิลๆ ดำๆ นี่ นี่ อย่างนี้ตัวผู้ครับ แล้วก็ครีบแดงๆ หางปลายแดงๆ นี่ ส่วนตัวเมียมันจะขาวๆ อย่างนี้นี่ แหม ใหญ่ๆ อย่างนี้หากินยากแล้วครับนี่ ต้องอยู่ในบ่อครับ ไซส์นี่จะมี โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่จริง ตัวใหญ่อย่างงี้เวลาปลดต้องหาถุงอ่ะ ไม่งั้นอวนขาดเช็ด อ้วน อ้วน อ้วนดีเกิน นี่ นี่ตัวเมีย สี่ห้าตัวนี่ก็พอมื้อ พอหม้อ พอกระทะไปแล้วนะ โอ้ย ใหญ่ดีจริงๆ ดูความอ้วนนะ นี่ ไอตัวนี้มันจะออกปลานิลมาแล้วเนี่ย เนี่ยนะ เห็นไหมนะ
คางเหลือง
ตัวอ้วนๆ เนี่ยนะ มันก็ผสมหมดแล้วครับนี่ ดูตัวนี้ มันปลานิลใช่ไหม แต่ว่าถ้าแยกจะชัดหมอเทศจะแบบนี้ครับนี่ นี่ โตดี มันจะมีเหมือนจุดๆ เนี่ยครับ หมอเทศเนี่ย จุดดำๆ ข้างตัวเนี่ย เนี่ย
ตาจะไม่มี
เนี่ย แต่ยังไม่เจอ เห็นออกข่าว เจอตวงเนาะ คางดำเนาะ ใช่ แล้วก็ตัวเดียว ก็ค่อยยังชั่ว แต่ว่าไม่รู้ถ้ามาจริงก็จะเอาตัวรอดเหมือนหมอเทศหรือเปล่า <laughs> แต่ละตัว งามๆ ดีเกิน เจอดักติดอวนเจอในคลองดีใจตายนะงี้นะ อย่างนั้นนะ <laughs> เลขอย่างคือคนบ้านเราเนี่ย เอาง่ายๆ ก็ชอบกินปลาหมอเทศมากกว่าปลานิลนี่กะ ถ้าไซส์เท่ากันนี่ เลือกปลาหมอเทศใช่ไหม
ครับ
เนาะ ปลานิลส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยชอบเท่าปลาหมอเทศฮะ ทางตราดเนี่ยอย่างน้อยก็ชอบกินปลาน้ำกร่อย ปลาน้ำเค็มอ่ะ เออ นี่ เจอถุงก็ได้แล้วครับนี่
เอ้ย มีปลาแป้นด้วยจังแอว
เฮ้ย ปลาแป้นเยอะ
นี่ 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 นี่
ให้ปลาแป้นเอาไซส์นี้เลยนะ
<laughs>
กินเลยนะวันเนี้ย
นี่ โอ้ย ไปติดเป็นแถวหมดครับเนี่ยด้วย นี่ นี่ ดูตัวนี้ ไม่ โตดีเกิน เนี่ย โอ้โห อ้วนตุ๊บเลย
เฮ้ย ปูช่างแอวถนัด
<laughs> ปูช่างแอวถนัดอะ <laughs> โอ้โห ดูแต่ละตัว มา
ปูนี่มา
จับกินได้ปะ
เฮ้ย ตรงนี้มันจมๆ มันมีบ้าง
โดนนะ
ใหญ่ไปแล้วมั้ง ไอ้มือ
อะไร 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 ปูไข่อะ ปู <laughs> อันนั้น อันนั้นไง
จับเลย
เออ กัด
อุ้ย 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 ฮะ กัดให้แตกหนีบนิ้วเปล่า
กัดกัด หนีพี่
ไหนอ่ะใครอ่ะโดน
เนี่ยกัดกล้ามแล้วเท่กัด
เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่
กัดกล้าม
ขานิ้วเลย
โอ้ย
ดึงก่อนนะ
เอา
กัดกล้ามเออ
แตกแล้ว
กินปูดิบกินปูดิบ
ซาซิมิหายอ่ะ
ไม่เป็นไรไหมเนี่ย
โดนครับโดนไปดอกหนึ่งนี่กินสดเลยนี่ ตัดไม้ขมน้ำ
เออ ขู่มัน
อ้าวก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทกันสักหลอมครับผม
โอ้ยขำ
รอบสองครับรอบสองจะปลาหมอเทศซะเยอะนี่ แม่ สองรอบจะเต็มตู้ไปแล้วนี่โอ้โห แต่ว่ารอบแรกไม่ได้จับช็อตในน้ำครับ โดนปลากระบอกตัวเท่าแขนอ่ะ <laughs> นี่สองรอบครับ ครึ่งตู้ไปแล้วทุกคนว้าว ใหญ่ๆดีเกิน ก็ขึ้นมาพักกันแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวลงไปตีน้ำไหลไหมเอาอีกสักรอบ กูรอบนี้เราก็ จะเก็บอวนกันเลยครับ รอบสามมันลู่ตัวแล้วครับวิ่งสุกใช้ปลาหมดแล้วไม่ค่อยได้ มีแต่ปลาตะโหลดครับว่ายน้ำลอยคออยู่นั่นแหละ โอ้ยหนึ่ง
วันสั่งนเดชปลดได้แรงๆ
ทกก้าโหทกกากทกกากเลยเว้ย จอดว่ะ เนี่ยก็ยังใหญ่ๆใหญ่ๆ รอบสามไม่ค่อยโดนครับเดี๋ยวกลับไปเทปลาให้ดูกันที่บ้านไปครับ มา ดู โอ้โห มาเลยอุ้ย
แล้วปู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจับได้ มาก็ ดูครับ นี่ มา นี่ โอ้โห อ่ะเลือกก็ประมาณนี้ครับเนี่ยหมอเทศใหญ่ๆ แล้วก็อันนี้ไส้หย่อมๆหน่อยแล้วก็ ไอ้แป้นได้เป็นมือครับไอ้บอกสามตัวนี่ก็มือแล้วเนี่ยไอ้โก้นี่แกงส้มก็มือละไอ้หนุนอีกสี่ตัวนี่สวยๆแม่ เด็ดเหลือเกินครับเอา ได้ปลาหลากหลายครับเนี่ยมันเป็นเชื่อที่ได้มาฟรีๆที่เราไม่ต้องไป เสียค่าลูกพันธุ์นะช่างแอลเนาะ ก็คือเป็นผลผลิตจากบ่อ เลี้ยงปูของช่างแอลครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม